สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพี่ดอนยังไม่เอาลุงพลจากกรณีลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ที่กำลังมีประเด็นอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่าต้านทานไม่ได้จริงๆเพราะต่างก็มีโซเชียลจำนวนมากแชร์พฤติกรรมของลุงพลป้าแตนไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นำความคืบหน้าไปบอกน้องสาวคือคุณสาวิตรีไหนจะเรื่องการรับบริจาคที่ไม่โปร่งใสการห้ามช่อง YouTube ถ่ายล่าสุดพยานคนสำคัญในคดีเองก็รับไม่ได้กับการกระทำของลุงพลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าถึงผมจะเป็นคนกกอกแต่ไม่เคยคิดกลับกลอกนะครับเพราะผมไม่เคยเรียนหรือจบหลักสูตรกลับกลอกตอแหลแท้ไถอะครับตามติดคดีน้องมา เจ็ดถึงแปด เดือนอยากจะรู้อยากเห็นหน้าคนร้ายที่ทำแต่มาถึงวันนี้เหมือนคนที่ใกล้ชิดไม่อยากรู้ไม่อยากให้คดีจบทั้งๆที่ เอฟ ซี พี่หมอปลาน้ำฟ้าคว้าขึ้นมาจากเหวแต่ไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญถ้าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามคดีต่อให้คดีหมดอายุหนึ่งร้อยปีก็จับไม่ได้หรอกถ้าไม่มีหลักฐาน I'm sorry ล่าสุดภรรยาหมอปลาคุณน้ำฟ้าได้โพสต์ข้อความหลังจากกระแสต่างๆเกิดขึ้นมากมายมีทั้งคนที่ตำหนิหมอปลาและคุณน้ำฟ้ารวมทั้งคนที่เข้าใจและบางส่วนยังคงเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนต่างก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามหวังว่าสักวันตำรวจจะมีตอนจบของคดีมาฝากคนไทยที่ยังรอความชัดเจนจากคดีนี้ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ